มาดูหนึ่งแนวทางหนึ่งพื้นที่ในการทำบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าอนุบาลปลานะครับ ตัวนี้เดิมจะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาตอนนี้เปลี่ยนทุ่งนาเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับผมอ่านี่ครับบ่อเลี้ยงปลาช่วงนี้มี น้อยนะครับ ไม่พอต่อการผลิตก็ต้องเพิ่มนะครับ อันนี้เดตอนเดิมก็จะเป็นทุ่งนาใช้แมคโครมาขุดปั้นเป็นคันให้ใหญ่ก่อนนะครับผมนี่ครับหรือเราจะใช้เป็นแท็กเตอร์นะครับรถแท็กเตอร์ดันเป็นคันก็ได้ แต่ก็ก็จะไม่ได้ใหญ่เหมือนเป็นคันใหญ่แบบนี้ให้รถกระบะวิ่งได้นะครับผมรถแท็กเตอร์นะครับก็จะทำได้สวยนะครับนี่ครับอันนี้คือแมคโครเราขุดไปก่อนนะครับใช้แมคโครขุดไปก่อนนั่นอย่างฝั่งนู้นแมคโครก็ต้องทำงานอยู่นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับตรงนี้แมคโครขุดไปแล้วนะครับผมก็จะไม่ได้สวยนะครับผมคือที่เอาแมคโครมาเพื่อที่จะปั้นคันให้ใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเป็นแท็กเตอร์นะครับก็จะไม่ได้ใหญ่แต่จะสวยแล้วก็จะจบนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากได้คันใหญ่ก็ใช้เป็นแท็กเตอร์ได้เลยนะครับนี่คือการมาเบิกนะครับมาเปิดบ่อใหม่นะครับนี่อันนี้ก็ใช้เป็นรถไถเดินตามนะครับ อ่าไถต่อแล้วก็จะคราดนะครับเพราะว่าแท็กเตอร์ลงไปแล้วนะครับมันแบบว่ายังไงคือมันไม่เรียบนะครับเพราะดินยังไม่แห้งนะครับต้องรอให้ดินแห้งแท็กเตอร์จะสวยนะครับแต่อันนี้คือถ้ารีบเราก็ใช้เป็นรถไถนาเดินตามไถก่อนแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้คราดนะครับคราดหรือว่าจะมีที่ขูดนะครับให้สวยนะครับเป็นบ่อสวยๆแต่งให้สวยนะครับเพื่อที่จะง่ายในการจับนะครับในการสูบและจับปลานะครับให้มาลึกอยู่ตรงนี้นะครับลึกตรงนี้ตรงนี้สังเกตดีๆตรงนี้จะลึกนะครับเป็นหลุมเป็นร่องนะครับให้ slope นะครับ slope เป็นรูปตัว U ตัว V ก้นตัว V นั่นแหละครับนี่ฮะ slope ฟืบมานี้แล้วก็ฟืบมาตรงนี้นะครับให้มัน มาลึกอยู่ตรงนี้เวลาสูบจับปลาปลาจะได้มารวมกันที่หลุมนี้ที่เดียวทั้งน้ำทั้งปลานะครับ อันนี้คือพี่แกรีบนะครับก็เลยใช้เป็นรถไถนาเดินเดินตาม นะครับไถถ้าไม่รีบอ่ะปล่อยให้แห้งใช้เป็นเอ่อ รถแท็กเตอร์ก็จะเร็วง่ายและสวยกว่านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งบ่อที่นี่ นี่ครับ ก็หลายๆที่จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ต้องแต่งใหม่นะครับ แท็กเตอร์จะสวยแต่ต้องรอนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะชื้นนะครับน้ำก็จะซึมนะครับก็เลยได้ จะต้องใช้เวลาให้ดินแห้งนะครับผมนี่ฮะ ถ้า ดินแห้งอยู่แล้วก็จะจบที่แท็กเตอร์เลยสวยนะครับผม ถ้าพื้นท่านไม่อยากให้บ่อลึกก็ใช้เป็นแท็กเตอร์เลยก็ได้นะครับแท็กเตอร์ทำทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เป็นแมคโครเพราะว่าที่นี่ใช้เป็นแมคโครเพราะว่าอยากได้คันใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับเปลี่ยนทุ่งนาเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผม นี่เลยครับพามาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการทำบ่อเลี้ยงปลาครับ นี่น้ำก็ได้น้ำจากคลองชลประทานนะครับมาใกล้ๆนะครับถ้าไม่มีก็เจาะบาดาลใช้ได้หรือสูบน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้นะครับลำห้วยลำคลองได้หมดครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูแมคโครครับ